สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มีเรื่องเล่า มาให้เพื่อนๆทุกคนฟังในช่องสังวาลย์ชอบเล่าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นเรื่องเล่าที่ได้รับการฟังถ่ายทอดมาจาก ญาติผู้พี่ชาย ก็คือแกบอกว่าพี่ชายคนนี้แกอายุ70กว่าแล้ว แกก็เล่าถึงตอนประสบการณ์สมัยตอนที่แกยังหนุ่มๆให้ฟัง แกบอกว่าสมัยนั้นน่ะ แก ก็ จะมีงานเนี่ย เช่นงานวัดหรืองานตามที่ต่างๆที่เขาจัดเป็นมีลิเกรำวงมีหนังกลางแปลงมีดนตรีต่างๆเนี่ย วัยรุ่นหรือวัยหนุ่ม สาวสมัยนั้นนะก็จะพากันไปเที่ยวไปดู แล้วก็ใช้การเดินกลับ แล้วก็ถีบจักรยานกลับสมัยนั้นนะคะยวดยานพาหนะไม่สะดวกสบายเหมือนสมัยนี้แหละค่ะ ก็แกก็ไปกับญาติผู้พี่ของแกอีกคนหนึ่งทางกันไปดูฟางานจะเลิกก็ดึก ในวันนั้นนะคะ ที่แกจะนำมาเล่าเนี่ยก็ดึกแล้วก็ได้เดินทางกลับ ฝ่าจะถึงบ้านระหว่างทางที่เดินทางกลับ มันก็ผ่านทุ่งผ่าน ถึงทางที่จะเลี้ยวเข้าบ้านแต่ระหว่างทางนั้นน่ะแกบอกแกเห็นดวงไฟสีส้มมันลอยลอยลอยเลียดเลียดมาอยู่ไกลๆก็หยุดยืนมองกับพี่ชายว่ามันคือ แสงอะไรแต่มันลอยไม่สูงนะคะ พี่ชายเห็นก็เลยชวนน้องอ่ะ ให้หลบลงเข้าพงหญ้าเพื่อจะแอบดูมันก่อนว่าที่เราเห็นนี่มันคืออะไรไม่ใช่เป็นผีกระสืออย่างที่เขาเล่าโจทย์ขานกันนะแกว่าอย่างนั้นแต่ว่าที่ดูก็ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่แต่เห็นมันผิดปกติเป็นดวงไฟสีส้มที่ลอยเลียดเลียด ไม่สูงมาก แล้วการที่แกตกใจสองคนพี่น้องอ่ะแล้วก็โดดหลบเข้าไปในกอหญ้าแล้วก็ เงียบแต่ว่าไอเสียงที่ทำเนี่ยมันก็มีเสียงอ่ะไอดวงไฟนะมันก็เหมือนมันรู้ทันมันก็วูบหายลงไป อยู่ที่ในดงหญ้าเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างหลบกันอยู่ สักพักหนึ่งอ่ะ สองคนพี่น้องเนี่ยก็พยายามที่จะดูว่าไอ้ดวงไฟประหลาดแกไม่รู้ว่าอะไรเผื่อมันเป็นอันตรายอ่ะก็หลบก่อนล่ะแต่ว่ามองว่ามันหายไปหรือยังจะได้รีบเข้าบ้านคือรีบเดินทางเข้าบ้านต่ออ่ะ ไอ้ดวงไฟมันก็มองมาทางผู้น่าจะนะนี่คือการคาดเดาแกว่ามันก็ เหมือนดูเราเหมือนกันว่าเราอ่ะหายเงียบไปยังก็มันเงียบอยู่พักใหญ่เลยแกว่าเสร็จแล้ว แกก็แงะขึ้นไปแกก็เห็นไอ้ดวงไฟเนี่ยมันลอยวูบวูบวูบ พยายามเหมือนหนีการ ที่จะไม่ให้เราเห็นนะ แต่แกเงยหน้าไปพอดีแกบอกว่ามันหนีหายไปตามต้นไม้แต่ระหว่างที่มันหนีเนี่ยแกได้เห็นภาพ ดวงไฟสีส้มนะมันมีเงาเหมือนคล้ายๆใบหน้าของผู้หญิงอยู่ในนั้นด้วยแกบอกแกรู้สึกหวาดกลัวนะว่าเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะมันนั้นมันใช่ผีกระสือหรือเปล่าเพราะมันมีเงาเป็นรูปโครงเหมือนคล้ายใบหน้าของผู้หญิงแต่ก็ไม่ชัดเจนมากเพราะมันอยู่ห่างไกลกันไม่ใช่อยู่ใกล้กันมาก แกก็เล่าว่าแล้วดวงไฟนั้นก็ลอยวืดวืดแป๊บเดียวก็หายไปในแมกไม้ในหมู่ต้นไม้ซึ่งมันมืดตอนนั้นมันมืดก็มองไม่เห็นแล้ว แกก็เล่าให้ฟังเรื่องราวตรงนี้มันก็เป็นเรื่องเล่าที่ผ่านกาลเวลาของพี่ชายทั้งสองนั้นมาพี่เองก็บอกว่าเห็นแล้วก็เล่าตามที่แกบอกเนี่ยนะคะแกก็บอกว่าแกก็ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่แต่มันแปลกตรงมันเป็นดวงไฟสีส้มแล้วมันลอยไม่สูงมากแล้วแถมมันยังมีตอนที่หันมาดูตอนที่มันจะลอยหนีแกก็เงยขึ้นมาพอดีเห็นมันมีเงาคล้ายหน้าผู้หญิงอยู่ในเงาที่เป็นดวงไฟสีส้มนั้นที่แกเล่าให้ฟังมันมีประมาณนี้ค่ะ เรื่องราวที่เรามาเล่าในวันนี้ ก็คิดว่าเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ของย้อนยุคไปสักหน่อยนะคะในช่วงนั้นแต่ในละแวกหมู่บ้านแถวนั้นในช่วงนั้นก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีกระสือว่าคนนู้นคนนี้เป็นแต่มันก็เป็นการพูดกันแบบเลื่อนลอยไม่มีหลักฐาน เขาก็บอกว่ามีจริงแต่มันมีหลักฐานไงครับมันเรื่องเล่าของเราก็เลยต้องจบเพียงแค่นี้แล้วก็เป็นเรื่องที่ มีเค้าโครงที่ว่าคนเขาพูดกันว่าเกี่ยวกับผีกระสือ นี่ก็เป็นบุคคลคนหนึ่งที่ได้เจอประสบการณ์เหตุการณ์อะไรสิ่งที่เขาเห็นเนี่ย มันใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้แต่ว่ามันมีเค้าโครงคล้ายคลึงว่างั้นเถอะ สังวาลย์ก็เลยนำมาเล่าถ่ายทอดประสบการณ์ของพี่ชาย ให้ฟัง แต่ว่าทุกคนก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพราะเรื่องเหล่านี้ มันเป็นประสบการณ์เฉพาะตัวจริงๆ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมกดติดตามให้สังวาลย์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับฟังเรื่องเล่าต่างๆที่สังวาลย์จะนำมาเล่าอีกนะคะ